สวัสดีครับ คลิปนี้เป็นคลิปเอ่อการเทรด ICT Concept นะครับ ก็วันนี้มาวิเคราะห์ตลาดนะ ผมก็หายไม่สบายแล้วนะครับ ก็วันนี้มาทำคลิปได้นะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะมาดูกัน next week เลยว่า next week นั้นราคาจะเป็นยังไงบ้างนะครับ เราเริ่มจาก economic calendar ก่อนนะอันดับแรกเราจะมาวิเคราะห์วันนี้วันวันนี้วันเสาร์นะครับ เราจะเอ่อ analysis นะครับว่าอ่า economic calendar เนี่ยมันมีอะไรบ้างแล้ว weekly profile นั้นมันจะออกมาในรูปแบบไหนได้บ้างนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะ โอเคครับ ก็วันจันทร์ครับ เราไม่เทรดวันจันทร์นะครับ ปกติเราก็ไม่เทรดวันจันทร์อยู่แล้วนะ โอเค ข้ามวันจันทร์ไปเสร็จวันอังคารครับ วันอังคารเนี่ยเราจะเห็นมันเป็นมีขาวแดงนะครับ ขาวโฟลเดอร์สีแดงเนี่ยจะเป็น high impact news นะครับ ซึ่งที่วันที่ผมจะเทรดก็คือวันอังคารนี้นะครับ ผมจะรอให้เอ่อ Monday นะครับ สร้างเป็นอ่าเป็น range ของราคาก่อน วันจันทร์เนี่ยผมจะมองว่าอาจจะมีการเกิด manipulation เกิดขึ้นได้นะครับ อาจจะลากขึ้นลากลงกวาดล่างกวาดบนนะครับ วันพุธไม่มีข่าวก็ไม่ได้เทรดนะครับ วันพฤหัสเนี่ย มีข่าวเป็น จี ดี พี นะครับ แล้วก็มี unemployed ส่วนวันศุกร์จะเป็น Fed Chair Powell Speak ถ้า Fed Chair Powell Speak เนี่ย ในกรณีที่เราจะเทรด ที จี ไอ เอฟ ภายในวันศุกร์เนี่ย เราต้องเทรดช่วงบ่ายนะครับ เป็น พี เอ็ม session นะของนิวยอร์กนะครับ ตามที่คุณลุงไมเคิลเขาบอกมานะฮะ ก็เดี๋ยวเราจะมาดูในกราฟกันนะครับว่า weekly profile นั้นมีโอกาสที่จะเป็นแบบไหนได้บ้างนะ เปิดมาที่กราฟครับ อันนี้เป็นกราฟ NASDAQ หนึ่งร้อยครับ เราเห็นได้ว่า week ที่ผ่านมาเนี่ยเป็น expansion นะ เป็น classic expansion ลงมาเลยนะครับ ปุ้ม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  take out sell side ตรงนี้เรียบร้อยแล้ว ส่วนขอลบนี้แป๊บหนึ่งครับ ส่วนวันจันทร์เออขอโทษครับเอ่อใน เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ก็ take out weekly sell side เรียบร้อย เป้าหมายคืออันไหนครับ เป้าหมายผมจะเห็นตรงนี้ครับ ของ เอส แอนด์ พี นะ volume imbalance และ fair value gap ตรงนี้มีโอกาสที่จะลงมาครับ แต่ว่าอันเนี้ย week หน้าถ้ามันปิดดูแท่ง week ครับ แท่ง week ปิดลักษณะแบบนี้ แล้วมันมี sell side less below this low นะครับ มี sell side อยู่ข้างล่าง ไอ้เจ้านี่ครับเส้นสีแดง ผมว่า week หน้ามีโอกาส open วันอังคารเนี่ยที่เป็น high impact new อาจจะวันอังคารอาจจะเป็น high of day ก็ได้ เอ้ยโทษครับเป็น high of week ก็ได้นะครับ แล้วก็ open มาการ manipulate ในวันอังคาร expansion ต่อลงมานะครับ ลงมาที่ไหน attack sell side นี่ก่อนเลย เป็นเป้าหมายของผมนะครับ ถ้าวันอังคารเทรดขึ้นมาเนี่ย มีการ take out sell side ตรงนี้ อังคารอาจจะขึ้นมา reprice ที่ fair value gap daily ก็ได้ และ expansion ต่อลงไปนะครับ ถ้า มันเป็นแบบนี้ก็ได้นะ วันจันทร์อาจจะ take out sell side นี่ วันอังคารทำ manipulate ขึ้นไปที่ fair value gap วันต่อไปเนี่ยอาจจะ expansion ลงมาก็ได้ เพราะว่าวันพุธเนี่ย ผมไม่ expect ว่ามันจะเป็น high of week ไง มันจะไม่มีการ manipulation นะครับ เพราะว่ามันไม่มีข่าว วันอังคารเนี่ยจะทำเป็น high of week หรือถ้ามันไม่ใช่ classic expansion แบบวันอังคารเป็น high of week ก็จะแบบเป็นเหมือน weekly weekly range แบบนี้ต่อนะครับ ว่าวันจันทร์เสร็จ expand expansion ลงมาทำลาย sell side สีแดงๆนี่เลยนะครับ ก็มองของสัปดาห์หน้าก็จะเป็นทำนองนี้นะครับ ยัง bearish ต่อนะ ดูดอลลาร์ครับ ถ้าเราดูดอลลาร์เนี่ย เราเห็นว่าดอลลาร์เนี่ยมัน strong ใช่ไหมดอลลาร์ make strong low ถูกปะ respect order block expansion ขึ้นไป ดอลลาร์ likely to go to ที่ไหน เหมือนว่าจะดูไป draw on liquidity ไหนได้บ้าง ที่ buy side ตรงนี้นะครับ เส้นสีน้ำเงิน เพราะว่า week เนี่ยเนื้อเทียนนะมันมันปิดอยู่เหนือ high นี่ไหม ปิดอยู่นอก range อะผมว่า week หน้ามีโอกาสจะ expansion ต่อไปนะครับ เพื่อ run out buy side liquidity ตรงนี้ โอเค ถ้าเกิดดอลลาร์สูงขึ้นนะครับ ทุก asset class อะมันควรจะ respect นะครับดอลลาร์ higher พวก อี ยู ยู เอส ดี ทองคำอะไรเงี้ยผมว่ามันควรจะแบบลงเป็นลงมานะครับ คุณลุงไมเคิลบอกว่า asset class อื่นๆอ่ะควรจะ bend the knee to dollar ควรจะคุกเข่าต่อหน้าดอลลาร์นะ ถ้าดอลลาร์มันโชว์ performance แบบเนี้ย asset class อื่น ก็นะครับ ตามนั้นแหละฮะดอลลาร์ขึ้น asset class อื่นก็ลงนะครับ เรามาดูทองคำกันบ้างดีกว่า ไม่ได้ดูนานแล้วเป็นยังไงบ้างนะทองคำ sweep อันนี้ ตรงนี้มี order block แล้วก็มี fair value gap นะครับตึ๊บปึ๊บขึ้นมา sweep high นี้ถูกป่ะแป๊บ sweep ปิดกลับเข้ามาใน range นี้ ดูนี่ rejection block อันนี้ ขึ้นมาที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ของ rejection block expansion ลงมา ทองคำผมไม่แน่ใจผมจะขอดูอีกสักนิดหนึ่งนะ รอดูครับว่าวันอังคารมันจะทำอะไรบ้าง แล้วค่อยอาจจะเล่นวันสักวันพฤหัสอะไรอย่างเงี้ยนะครับ มันเป็นการ consolidation อย่างเงี้ย ผมไม่ค่อยถนัดเลย เออ ไม่มั่นใจนะครับ เราเราดูอันนี้บ้างครับ อี ยู บ้างเป็นยังไงบ้าง ตามแผนเรียบร้อยครับ ตีเส้นนี้ไว้ ถ้า อี ยู expansion ลงมาเนี่ย ลงมาได้ที่ไหนบ้าง ตรงนี้ที่เป็น weekly fair value gap แล้วก็มี volume imbalance ตรงนี้นะครับ เอ้าทำไมมันไม่โชว์ในดี โอเค นี่เส้นแดงนี่เลย ไอ้กล่องแดงนี่ครับ เพราะมัน expansion ลงมาขนาดนี้แล้ว นะฮะ ดูยูโรหน่อยครับ โอเค ยูโรก็ตามกล่องปึ๊บลง ดู week week sweep sell side ไปแล้ว แล้วก็มัน reject ด้วยนี่ ใช่ป่ะแท่งเทียน reject กลับเข้าไปใน range แบบนี้ sweep นี่ รอครับ รออย่างเดียววันนี้ผมไม่มั่นใจ หรือพอมัน sweep liquidity ใช่ไหมอาจจะขึ้นมาที่ไอ้ไส้นี้ก็ได้ ถ้าดูไม่ออกไม่มั่นใจแบบว่า ไม่มั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์อย่างเงี้ยก็ไม่ต้องเทรดนะครับ อาจจะแบบ return to ซี อี week ซี อี ก็ได้ แล้วก็ อาจจะ expansion ต่อลงไปเพื่อทำลายพวก low ต่างๆ ตรงนี้ที่เป็น sell side นะ แต่ที่ผมจะเทรดผมเทรดแค่ index เออนะครับก็ดูออก <laughs> โอเค เดี๋ยววันนี้ไว้แค่นี้นะครับ เดี๋ยวไว้มาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย